สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับปอที่ช่อง Por Story นะคะ วันนี้นะคะปอจะมาทำคลิปสบู่กากกาแฟนะคะ ปอเป็นคนที่อินกับการใช้กากกาแฟในการสครับผิวมากๆ เพราะว่าปอเคยลองมาหลายๆอย่างแล้วอะไรก็ไม่รู้สึกว่า work เท่ากับกากกาแฟเลย ปอก็เลยเกิดไอเดียว่าปอจะทำสบู่ วันนี้นะคะ ปอก็เลยจะมาลองทำสบู่กากกาแฟเป็นครั้งแรกจะรอดไหมเราก็จะทำไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอากากกาแฟนี้คือทำสบู่กันนะคะ ปอใช้เป็นซิลิโคนนะคะ เป็นรูปหัวใจปอคิดว่าสบู่ก้อนเล็กๆมันจับถนัดมือดีนะคะ แล้วก็การใช้ซิลิโคนแบบนี้นะคะ มันก็จะช่วยดันสบู่ออกมาได้ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ก็ให้ใช้เป็นเหมือนคล้ายๆแก้วกระดาษนะคะ พอเวลาทำแล้วมันจะตักได้ง่ายๆนะคะ ชามนะคะแบบนี้ใหญ่ๆไว้ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ใส่เบสคนเบสสบู่ค่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ก็เตรียมน้ำร้อนมาแล้วนะคะ แล้วก็ให้ใส่ชามผสมลงไปในน้ำร้อนนะคะ จากนั้นนะคะปอก็จะใช้ เบสสบู่นะคะ ใส่ลงไป ปอจะใส่ไป 6 ก้อนนะคะ จากนั้นเราก็รอให้เบสละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวกากกาแฟลงไปนะคะ เบสสบู่ของเราก็ได้ละลายแล้วนะคะ นี่เป็นน้ำใสๆแล้วนะคะ ปอก็จะใส่ตัว กากกาแฟลงไปนะคะ จากนั้นก็ให้เราคนนะคะ ค่อยๆคนนะคะ อย่าคนแรง ให้เอายกออกจากน้ำร้อนนะคะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ ปอก็จะเอาใส่พิมพ์ตัวนี้นะคะ นี่ปอก็ใส่จนเต็มแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวปอจะไปใส่วัสดุอื่นนะคะ ปอก็ไปเอาแก้วมา เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเรารอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะกันนะคะ สบู่ของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าการทำสบู่ที่ถูกต้องมันจะต้องแข็งนะคะ ดูจากด้านนี้ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะคะ นี่ แข็งแน่นพอดีเลยอะ ถือว่าเราทำผ่านนะคะทุกคน เห็นไหมถ้าเป็นใช้เป็นซิลิโคน เป็นพิมพ์ซิลิโคนก็จะช่วยทำให้เราแกะได้ง่ายขึ้น แล้วปอชอบนะสบู่ก้อนเล็กๆแบบเนี้ย เวลาเรา จับเวลาถูตัวมันถนัดมือปอชอบ ถือสบู่ก้อนเล็กๆนะคะ ไม่ชอบใช้สบู่ก้อนใหญ่ๆ นี่นอกจากจะใช้อาบน้ำ ทำความสะอาดแล้วยังช่วยสครับผิวด้วยกากกาแฟด้วยนะคะ ซึ่งมันดีมาก แล้วแบบที่เหลือที่ปอใส่เป็นถ้วยกระดาษไว้นะคะ ปอก็จะใช้กรรไกร ตัดเขาเลย แบบนี้ เราก็จะได้สบู่แบบนี้ ก็โอเคนะ นี่ เพราะว่าเราทำใช้เองก็ไม่ต้องเน้นความ สวยงามอะไรมากมาย ตัดแบบนี้เลยจ้า นี่ 4 ก้อนเต็มๆจ้า ใช้ได้นานมากๆ และนี่คือก้อนเล็กๆของเรา เลิศ วิธีการเก็บรักษานะคะ เราก็จะใช้แรปแบบนี้นะคะ ในการห่อ เก็บไว้นะคะ ก็ให้เอาตัวสบู่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เป็นวิธีเก็บแบบง่ายๆนะคะ ชาวบ้านชาวบ้านเลย เพราะเราทำใช้เองเนาะ และถ้าเป็นก้อนใหญ่นะคะ ก็เหมือนกัน แบบนี้นะคะ และส่วนเกินเราก็ตัดทิ้งออกไปนะคะ
เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีการของปอไปปรับประยุกต์หรือใส่ส่วนผสมอื่นๆที่เพื่อนๆอยากจะใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถเติมสมุนไพรที่เราชอบได้ลงไปนะคะ แต่คือปอชอบกาแฟชอบกากกาแฟนะคะ ปอก็เลยใส่แต่กากกาแฟนะคะ เราสามารถใส่มะนาวใส่มะขามหรือมะเขือเทศอะไรใส่ได้หมดนะคะ แต่ก็ต้อง กะปริมาณดูด้วยมันไม่เยอะจนเกินไปการใส่สมุนไพรอ่ะมันจะมีส่วนอย่างมากเลย ครั้งแรกของปอได้ขนาดนี้ก็ถือว่าปอก็ประทับใจอยู่นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอจนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย